เอาละครับผมก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่กับช่อง Nomad Channel กันอีกแล้วนะครับผมตอนนี้นะครับเกมโซวิฟ so ได้อัปเดตอาวุธใหม่เป็นที่เรียบร้อยนะครับก็คือเทียวนั่นเงนะดูดิโคตรเท่เลยนะทุกคนนะเอ่อตำแหน่งที่อยู่ของอาวุธใหม่เนี่ยก็คือตรงโดโจนีน่นะครับทุกคนนะคุณมาตรงะระฆังอะ่ะข้างบนภูเขาอะ่ะก็เดินมาทางนี้นี่ ตรงนี้เลยนะครับก็มาเอากันได้นะตรงเนี้ยนะเอาล่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะลองไปทวบคนดูนะทุกคนนะ มาเลยออาเยอหวุ้ยหัวขาดเลย ็สำหรับวันนี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไ like, ลค <edi>. ์กดแชร์กดสับสุข i b e ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องไปแล้วครับผม